มาเด้อจ้าพี่น้องมากินตำเส้นเล็กใส่กุ้งสดแล้วก็มีแคบหมูแล้วก็มีผักเนาะแล้วก็ตำใส่ผักคันจอง แซ่บอยู่พี่น้อง ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้ะ ล้างมือเรียบร้อยมาแล้วล่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ เพื่อได้รสชาติและอรรถรสในการกิน กุ้ง ตัวใหญ่ใหญ่ แคบหมู เบิ่งเส้น เส้นเหนียวเส้นนุ่มดีบักอย่างคักเลยพี่น้อง คุยคำใหญ่ๆเลยเนาะ คุยคำใหญ่ๆได้บ่ กุ้ง ตัวใหญ่ๆโดดๆเป้งๆเลย แซ่บคักพี่น้อง นะ